ด้วยครับผมอานนท์เนื้อจีน ตอนนี้นี่คือรายการมุกนี้ฮาหรือไม่เป็น part แรกของเราและนี่คือวิทยวัฒน์หนูรุ่งครับ
หนูรุ่งครับ
หนูรุ่งครับผม
และนี่คือ
อ่ะผมอ่านไม่ค่อยออกครับเนี่ยครับอ่านเลย อ่านได้เลยแล้ว
แขกรับเชิญพิเศษครับ หรือว่าพิธีกรนะครับ
คุณ
ผู้
ครับผม
โศกเศร้า
กำลังฟินอยู่นะครับ
ผู้เดินดินนะครับ ไปแล้วครับ
ไม่ใช่ครับโอเคครับโอเคครับเราจะมาตั้งฉายวันนี้เราจะตั้งฉายาให้กันเอาไหม
ใช่ครับ คุณนนท์ อานนท์สองร้อยครับ
เอ๊ะเก่งจังเลย ไม่ได้แรงขนาดนั้นครับ ยังไม่โดนเลย เมื่อกี้ก็ปาดไปยังไม่โดนนะ เอิมบอสนี่น่าจะเป็น บอสยานยนต์โอเคไหมครับ
ไม่ครับ
บอสมอเตอร์เวย์
พอครับ
โอเคเลย
เอาใหม่ครับ
อ่ะ คิดไม่ออกแล้วครับ
ครับ
โอเคครับวันนี้เราจะมาสอนวิธีการวัดขนาดสมองกันนะครับ สมองคนคนนี้ประมาณ
หนึ่งลิตร
มาใช้ขวดนี้น้ำได้เต็มพอดีเกือบล้น
ความรู้แน่นเปียบนะครับ
ฟังครับ
ส่วนของคนนี้นะครับ ดูเซลว่าจะปัญญาอ่อนครับ
ใช่ครับ โคตรปัญญาอ่อนเลยครับ
วันนี้เราจะวันนี้เราเราได้พลังจากเราวันนี้เรามีพลังพิเศษมาให้ผู้ชมได้ดูครับ ดูครับ เราก็ว่า
อ่าเลย งอ
คุณสามารถเล่นให้พ่อแม่ดูได้ครับเพียงแค่คุณมีสมาร์ทโฟนและคนสองคน
ใช่ครับแล้วพ่อแม่ก็บอกว่าจะเอามุกนี้มาจากไหนนะครับ
ก็บอกว่ามาจากรายการเรานะครับ
เอามุก มุกนี้ฮาหรือไม่ครับพ่อแม่ก็จะมากดแบล็กเมย์แล้วนะครับ
ครับผมแล้วก็จะโดนมายึดอายัดนะครับ
ใช่ครับ
เราก็จะโดนเข้าคุกแล้วก็ไปอยู่คุกทหารนะครับ
ใช่ครับ
มาเรามาโชว์อีกคนหนึ่งไหม
อนาคตเราไกลเหลือเกินครับ
ใช่ครับ
จะใช่วันไหนครับเยอะๆทางทางอ่ะ
ใช่ครับ yes
พูดพูดอย่างอื่นมันก็ได้ครับ
ผมนี่ yes แน่นอน
อ่ะอ่ะ กลอีกกลหนึ่งครับอ่ะ
โอเคครับ
คุณนนท์ครับคุณนนท์ครับกลกระโดดไหมครับ
ฮะ
กลกระโดดไหมครับ
ต้องกระโดดครับคนนะ
กระโดดครับกระโดดอ่ากระโดด
ครับ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ยิงกัน
เดี๋ยวเดี๋ยว
อาต้าเชื่อกู
เดี๋ยวกระโดด
<laughs> เชื่อกู
เดี๋ยวกระโดดเลยครับหยุดหยุดพักนะหยุดพักนะเดี๋ยวกระโดดเลยครับหยุดตัวหยุดพักนะ
<laughs> หนึ่งสองก็
จบเพียงแค่นี้บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ผมบอกว่าคุณไร้สาระแล้วติดตาม part หน้าเรา มุกนี้หาหรือไม่ซีซั่นทูครับ
เอ้ยนะ
จะมีใครมาเพิ่มไหม ลุ้นเอาเอง
ไอ้นนท์ไม่ได้เรื่องหรอ ไม่บอกถามมุกดิ
โอเคเริ่มเมื่อไหร่
โยยายาไป
อ่ะยังไม่จบอ่ะ
เอาเต้นครับเต้นครับเต้นโชว์สเต็ปโหดครับของคุณบอสครับ
โอเคครับ วันนี้เราจะมาโชว์คนเต้นครับ
หนูปอ
แล้วคนละเรื่องก็จบคลิป
เอาพอครับ
ก็ จะทำการจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ
โอเคครับ ยัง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 จะรีบไปไหนจะรีบไปไหนยังไม่มีการเล่นมุกเลยครับยังไม่เล่นมุกเลย
ลาไปด้วยคุณนนท์ครับ ภาคแรกแค่หนึ่งนาทีครับ
ยังไม่เล่นมุกเลย
ไอ้สามนาทีครับ
ยังไม่เล่นมุกเลยครับมาก่อนครับ
จบคลิปเพียงเท่านี้ครับ
เฮ้ยไม่เอา
ยังไม่เล่นมุกเลย
ถ้าเมื่อไหร่ครับ
ลบเลยลบเลย
ยังไม่เล่นมุกเลยครับ
คลิปนี้ลบเลย ลบเลยครับ